ลูกบิดประตูธรรมดาต่างจากลูกบิดประตู RMI ยังไงดูเอาครับ นั่นเข้าไปละ เรียบร้อย แล้วห้องนี้ล่ะ ให้พี่เขาลองดู อย่าพยายามเลยครับลูกบิด RMI ระบบกุญแจ dimple 11 ลูกปืนมีรหัสกุญแจไม่ต่ำกว่า 300,000 เบอร์ป้องกันกุญแจผีได้อยู่หมัด นั่น ยังอีก ยอมเฮ้อ ลูกบิดประตู RMI มั่นใจเอาอยู่
สวัสดีครับ Thai-Angler Over the Top ผมมิสเตอร์บิ๊กเมาส์ครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เรามีหนังตกปลาดีๆ มาฝากคุณนะครับ เป็นต้นว่า ออกไปกลางอ่าวนะครับ เวลาวันเดียวนะครับ ไปวันนี้พรุ่งนี้กลับนะครับ หรือเราก็มีข่าวดีๆ จาก TFE นะครับ ที่จะมาแจ้งข่าวสารให้เพื่อนๆได้ รับทราบกันในสัปดาห์นี้ แต่ก่อนอื่นทั้งหมดนี่ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆไปดูงานแข่งปลาสวายครับ ของผอ.ต้นบ่อเอามัน แมตช์แสน สนุกสนาน มันแค่ไหน ลื่นเริงแค่ไหนชมครับ
วัดนะครับวัดบอกด้วยนะวัดบอกด้วยนะขวานะ ขวาตัวนะครับขวาตัวนะ
มากันอีกครั้งครับกับการแข่งตกปลาสวายในแมตช์เงินแสนของทางบ่อตกปลาเอามันครับ บรรยากาศก็เรียกได้ว่ามันสมชื่อเลยครับ ไปฟังการเตรียมพร้อมของนักกีฬากันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็อยู่กับทีมงานนะเจ้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กับบรรยากาศอย่างวันนี้นี่เตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็เช้ามาก็มาจองที่ก่อนจองซุ้มก่อน
มาจองซุ้มเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมาไม่ทันคนเยอะมากวันนี้
อืม
คนเยอะมากเลยมาถึงก็จองหาสถานที่เผื่อฝนตก
ครับ อืม
มาถึงก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนานาผสมขนมปังผสมเหยื่อ
ครับ
ต่างคนต่างก็
อืม
ใครชอบอะไรยังไงก็ตีตะกร้อตีตะกั่วชิ่งสั้นชิ่งยาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็
อืม
เสร็จแล้วก็รอเวลาการแข่งขัน
รอเวลาการแข่งขันละ
นะฮะ
อืม
พอเมื่อกี้ก็เริ่มแข่งขันไปแล้ว
ครับ
ไอ้ยผมก็ได้คนแรกเลยนะตีไปเนี่ยตัวแรกเลย
อืม ตัวแรกคนแรกเลย
<laughs> ตัวแรกเลยแต่ว่า
แล้วตอนนี้
มันยังเล็กอยู่
อย่างนี้ของน้าเจ้าเนี่ยมีลุ้นกี่ช่องแล้ว
ตรงนี้มันยังไม่ถึง
มันยังจ๊อก
เพราะว่า
มันจะครึ่งครึ่งกลางๆนะ
ใช่เพราะว่าจริงๆวันนี้ผมตีหัวบ่อ
อืม
ตีหัวบ่อนี่ปลากินช้านิดนึงแต่ตรงกลางบ่อเนี่ยผมเนี่ยวัดกันตลอด
อ่า น่าสนใจ
น่าสนใจมาก
อืม
นะฮะแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเพราะนี่มันเวลาเพิ่งจะแข่งมายังไม่เท่าไหร่
ครับ มันยัง อ่า
ยังเหลือเวลาอีกมากพอสมควร
ครับ อย่างนี้
ก็
ต้องลุ้นกัน
ลุ้นกัน
แล้วผมได้ยินมาว่าน้าเจ้าก็มีโปรโมทงานแบบนี้เหมือนกัน
มีฮะมี
เมื่อไหร่ยังไงมีบอกเพื่อนๆได้ไหมเผื่อเขาจะสนใจ
อ๋อได้ครับ รายการใหญ่ๆของผมก็มีวันที่11ตุลานะฮะวันที่11ตุลาที่โคราช
11 ตุลาโคราช
รายการหัว300,000
อืม
นะที่1 300,000 นะครับที่2
ครับ
3ที่2 60,000ที่3
อืม
40,000ไซส์20ช่องหาง 20,000
สนอกสนใจไปตามดูได้ยังไง
ก็ดูในที่สยาม Fishing นะพูด
สยาม Fishing ก็มีได้
ได้ ในสยาม Fishing ในเฟซของเขาอ่ะ
อืม
นะฮะติดดูในนั้นได้เลย
ในหน้าจัดทริปของสยาม
นะ ในหน้าแมตช์แข่งขัน
แมตช์แข่งขัน
อะไรพวกนี้เข้าไปดูได้เลย
ครับผม
นะฮะ
ก็คอยติดตามกันแล้วกันมีโอกาส
ครับ
เข้าไปร่วมสนุกกับทีมงานน้าเจ้าที่โคราชได้
ครับผม ครับ รับรองสะใจแน่มันแน่ปลากินจัดกินดี
อ่า เน้นกินดี
กินฮะกิน
อืม
คือโอเคเลยอ่ะ perfect มากบ่อนั้น
อ้าวได้ไว้ผมจะไปลองดูบ้างครับขอบคุณครับ
โอเคถ้ายังไงเรียนเชิญนะครับ
โอ้นะกลางวันตัวนี้นะฮะมีลุ้น 5,000 เลยนะ ตัวนี้ 4
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้มาแข่งเตรียมแต่ละทีมเตรียมนักกีฬามาสักเท่าไหร่ของพี่ก่อน
ผมทีมงานปลาเก๋ามาทั้งหมด5ท่านครับ
ครับ ทีมงานปลาเก๋ามาทั้งหมด5ท่านมาจากไหนเอ่ย
ครับ มาจากพัทยาครับ
พัทยาเลยนะ
พัทยาชลบุรีครับ
โอ้โหไม่ใช่มาใกล้ๆเลยแล้ววันนี้มีกลเม็ดเคล็ดลับอะไรไหม
ก็ ต้องสู้กันในเกมต้องดูระยะยาวครับระยะยาว
ต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะ มีลุ้นกี่ช่องแล้วของพี่ตอนนี้
มีอยู่3ครับ
มีลุ้น3ช่อง
ครับผม
แล้วทางทีมพี่ต้นล่ะครับ เตรียมตัวยังไงมาบ้างวันนี้
วันนี้ก็เตรียมตัวมาโดยใช้แรงอึดครับ
ใช้แรงอึด
แล้วก็ขนมปังใหม่
ขนมปังให้ใหม่เขาว่า
วันนี้ ขนมปังใหม่เขาว่าครับ แล้วก็พยายามเดินปลาบ่อยๆครับ
ดึงปลาบ่อยๆ วันนี้มากี่คนครับ
วันนี้มาแค่2 คันครับ ปกติจะมาทั้งหมด6 คันครับ
ณตอนนี้มีลุ้นหรือยัง
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง
ยังไม่มีลุ้นเอาไม่เป็นไรงั้นขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับ วันนี้
ครับผม
สนุกสนานนะครับ
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับ
และนั่นก็เป็นความเห็นนะครับจากนักกีฬาที่มาแข่งขันตกปลากันในวันนี้ครับ และในช่วงเที่ยงแบบนี้ครับก็ยังมีการแข่ง game in game ครับ วันนี้ผอ.ต้นนะครับจัด game in game เป็น แข่งตกปลา lady ครับผู้หญิงเท่านั้นครับนักกีฬาผู้หญิงช่วงเที่ยงครับวิ่งกันน่าดูเลยครับ
ตัวนี้นักกีฬาดูที่จอนะ ตัวนี้3 3ตัวนี้เนี่ย4 9
เรียกได้ว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับมันกันจนนาทีสุดท้ายเลยครับ การวิ่งส่งปลากันแบบไม่หยุดไม่หย่อนครับตอนนี้เราไปดูกันหน่อยดีว่าใครจะเป็นผู้ชนะของแมตช์แสนครั้งนี้ครับ
ขณะนี้เป็นเวลา 16:50 น.ขณะนี้เป็นเวลา 16:50 น.ขณะนี้เป็นเวลา 16:55 น. 32 องศาเซลเซียส
ช่วงนี้รอช่างแล้วนะฮะสิ้นสุดเสียงเพลงถือว่าสิ้นสุดการแข่งขันเนี่ยตามที่ตัวที่จะช่างลงผ่านพงนะ เร็ว โอ้โหเนี่ยเพชรบุรีโดนไปแล้วเนี่ยเร็ว จากรทำให้ติดไหมจากร ไม่ทันนะผมให้ด้วยความตั้งใจนะแต่ไม่ทันนะก็นะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้นะต้องขอบคุณนะเป็นนักกีฬาทุกท่านทุกทีมงานนะบอกทุกบ่อนะกับทีมทุกทีมรวมถึงผู้ติดตามใจดีและน่ารักทุกคนนะก็พบเจอกันใหม่นะในแมตช์ปกติของทางบ่อนะวันเสาร์นะเสาร์ที่8นะเสาร์ที่8เป็นแมตช์ปกติของทางบ่อนะแมตช์30,000ฝากไว้ด้วยเลยนะ ครับก็นี่บ่อตกปลามันนะสำหรับแมตช์นี้นี่ที่1นะฮะ100,000 บาทได้แด่ทีมวัชรพลนะครับก็ในรอบ2 ปีนะฮะ สำหรับบ่อตกปลามันนี่คนแรกเลยนะทีมงานแรกที่ได้แมตช์แสน2 ครั้งนะในรอบ2 ปีนะก็ที่นี่เปิดแข่งแมตช์แสนมาครั้งนี้เป็นครั้งที่13แล้วนะครับก็ไม่เคยซ้ำเลยนะนี่เป็นความโชคดีของสำหรับทีมวัชรพล
และนั่นแหละครับคือผู้ชนะการแข่งขันการตกปลาในแมตช์เงินแสนของทางบ่อตกปลาเอามันในครั้งนี้ ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยครับ และต้องขอขอบคุณผอ.ต้นนะครับแห่งบ่อตกปลาเอามันที่ให้เรานะครับ Thai-Angler Over the Top เข้าไปมีส่วนร่วมกับการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับ
นั่นแหละครับบรรยากาศงานแข่งของคนที่ชอบตกปลาสวายนะครับ เขาเป็นกันเองสนุกสนานนะครับไม่เครียดนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้อย่าพลาดนะครับติดตามที่ Facebook ของบ่อเอามันนะครับจะได้มีโอกาสไปร่วมบรรยากาศแบบนี้กับเขาบ้างครับ